เหรียญมหาลาภ มหาอุดหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณ เลข4หลักนะครับ สภาพก็ใช้หน่อยนะครับเนื้อทองแดง นี่ครับ ทองแดงถ้าโดนจับมากๆหรือว่าโดนเหงื่อโดนน้ำยา นะครับอาจจะสีผิดเพี้ยนไปหน่อยนะครับเหรียญนี้ไม่ได้ล้างนะครับ นี่ครับเหรียญแท้นะครับ บางท่านก็บอกว่ามีปลอมออกมาปลอมดีด้วยว่างั้น ผมยังไม่เคยเห็นนะครับเหรียญปลอมนะครับ ออกวัดคลองคูณนะครับ สร้างโรงเรียนวัดคลองคูณนะครับทางวัดอนุญาตออกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับดูง่ายนะครับ มหาลาภมหาอุดหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับ ก็หลักพัน กลางๆนะครับ พวกเนื้อนี้อยู่ประมาณนี้นะครับทองแดงทองเหลืองราคา พอๆกันนะครับไม่ทิ้งกันนะครับราคา นี่เป็นทองแดงนะครับมีดอเด็กนะครับ ต่อโค้ดดอเด็ก นี่ครับ นี่ครับ1193นะครับดอเด็กนะครับ ทองแดงนะครับโค้ดเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ